เผื่อมันมีปลาดุกมันมีหลายตัวอยู่ในนี้
มันดิ้นไหม
ก็กลัวมันดิ้นนี่แหละเรื่องของเรื่อง
ผมอยากให้ตัวเองแบบนี้มากเลยผมจะเอาวันนี้ยกขึ้นแล้วก็ดึก
อันนี้เรายกไม่ขึ้นแน่นอนเสานี้มันใหญ่
ต้องแค่คนกี่คน
ต้องให้พ่อเหรอเอาขึ้นหน่อยนี่มันมีปลาตัวใหญ่อยู่ในนี้นะมันมุดลงไปแล้ว
นั่นนั่น ที่มันดิ้นอ่ะ
แม่นมันตัวใหญ่ด้วย
นั่น
นี่ได้พี่หอยด้วย
พี่หอย
ขอบคุณนะคะสิบเก้าล้านดวงตาขอบคุณที่แวะมาแม่โบตามาจับป่าในปลาขอนนี่ข้างนอกข้างนอกก็สิเป็นไห้หน้าเนาะมันสิเป็นสาหน่อยสาหน่อยพ่อได้ลูกนี่จับปลาเล่นย่ำมันน้ำปลาขอนขอบคุณยี่สิบเก้าล้านดวงตาค่ะมา มาชมทุ่ง
ขอได้
ไห้หน้าที่แม่โบตาแบบบ้าน วานเข่าวานเข่าไปแล้วบะนี่
แม่
หน้ามันปลาตัวใหญ่มาก
แม่ แม่เชี่ยวมาได้แล้ว
อย่าห้องอย่าห้อง
เนี่ย
ไหน
สองตัว
ตัวอะไรปลาคองหรือปลาหยัง
นี่แต่แต่เคลียร์ขึ้นมา
เอาหนูจับสิไม่ไม่ให้ปลาดุกจับได้
นี่ถุงมือ
งั้นบะเมนปลาดุกจับเลยจับมือเปล่าจับมือว่าถ้าว่าจับมือเปล่ามันออกแล้วนะ ค่ะ
มันไม่ได้ออก
ถ้าว่าจับมือนะมันสิติดปลานี้มันจับได้มันไม่มีก้าง มันไม่มีก้าง
แม่ครับจับให้หน่อย
แม่ไม่กล้าจับอ่ะนี่ไงนี่ไง
เราอุตส่าห์เคลียร์แล้ว
ปลาอันนี้ได้แล้วได้แล้วนี่
เอา
แต่ปลาอีเดิดหน่อยสองตัวเดี๋ยวไปปล่อยสาไง โหหลายตัวมากอ่ะ โทรศัพท์แม่ร้อนน่ะ
หลายตัวมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณสามสิบเก้าล้านดวงตาเดี๋ยวแม่กางโฮมโทรศัพท์ก่อน thank you นะคะขอบคุณหลายๆเด้อ ดูดู
แม่
แดดฮ้อนโทรศัพท์ฮ้อนคนฮ้อนว่าเป็นอย่างแต่โทรศัพท์อย่าฮ้อน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ สามตัว
ขอบคุณนะคะอาจจะบ่เห็นปันใดเด้อ ขอบคุณสามสิบเก้าล้านดวงตาเข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่โบต้านะคะว่าจับปลาขอนแบบ จับปลาบ่เป็นแต่ก็อยากจับ
ขึ้นมาแล้ว
ลูกชายต้องจับเลยลูกชายต้องจับเลย ต้องไปเอาเสียมมาไหม
แม่แม่
ขอบคุณสามสิบเอ็ดล้านดวงตาจ้า
แม่เร็วๆนี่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 
แม่ก็บ่กล้าจับ
เราพยายาม ผมพยายามขุด
ขอบคุณค่ะ thank you
จับก็ได้ ไหนๆกลับมาแหละ
จับเลย จับเลย
ขอหน่อย
อุ้ยนี่ปลาเข็ง นี่ได้แล้วทุกคนปลาเข็งตัวบักใหญ่
พอเป็นคนเขี่ยขึ้นมา
<laughs> ได้แล้วเก่งจังเลย ไหนไหนอีกตัวนึง
มันยังมาเบิดยังมาเบิดยังมาเบิด เนี่ย แม่ละเขี่ยเองแม่เขี่ยแม่เขี่ยไม่ได้อ่ะ
นี่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่
เพิ่งเดียว
จับปลานะคะจับตัวน้อยๆจับเลยจับเลยลูกจับเลยจับระวังมันดิ้นวางใส่เลย ขอบคุณค่ะขอบคุณยี่สิบแปดล้านดวงตานะ
มาพอมาเขี่ยเอง มาเขี่ยเอง
แม่กลัวมันเป็นปลาดุกอืม กลัวมันเป็นปลาดุกระวังมือนะลูกอย่าจับ ถ้าเป็นปลานะแม่จับเองได้
เนี่ย
เอ้ยนี่จับได้แล้วนี่นะ เดี๋ยวหยุดหยุด
เป็นยังไง
ได้แล้
ฝีมือหนู
วขอบคุณค่ะจับปลาจับปลาขอนพี่น้องจับปลาขอนมาเด้อมาเด้อ
แม่ แม่เอาเบิด แม่
หมาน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 แม่กับลูกหากินแม่กับลูกนี่ ใส่เดือดหน่อยเราไปปล่อยในสาเฮา
ลาเก่งวะล่ะ
ให้โตให้โตก่อนเก่งครับเก่งครับ
หนูเก่งแน่น่ะ
ขอบคุณนะคะ thank you มาจับปลาแบบที่วิถีชาวบ้านชาวบ้านพี่น้องหากินน้ำไห้น้ำหน้านี่แหละ อยากหิวข้าวแล้วมานะหิวข้าวเรามาหาจับปลาพี่น้อง ลอยลงคิดตมโทรศัพท์ค่อยจะร้อนไหมเนี่ยอย่าเพิ่งร้อนนะลูกขอทำงานแป๊บหนึ่งนะคะคนสวย ทำงานก่อนนะส่งงานแก้วนายก่อน
แม่เอามือจกเลย
ขอบคุณยี่สิบห้าล้านดวงตาเข้ามากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นแม่โบตาเด้อจ้ะ ขอบคุณค่ะ
แม่ ปลาหน่อย ปลาหน่อยจับเลย
บกล้าจับเพราะว่ายันเป็นปลาคอ โอ้มันกัดตูดกันจนขาดมาแล้วเนี่ย
เนี่ย นี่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 ปลานี่
ปลาอะไร ตักน้ำออกก่อน
นั่นนั่นนั่น
อีตัวใหญ่ยังไม่มาใช่ไหม
ตัวมันหลบหมด
ได้แล้ว
มันหลุดมันหลุด
พ่อน่าจะปล่อยน้ำมาให้เขานะ เพราะว่าปลามันอยู่ในรูเยอะแม่ว่านะ ตักน้ำออกก่อน
แม่
เจอแล้วเจอแล้วนี่
เจอแล้วแม่
ไม่ต้องไม่ต้อง ยันเหนียงปลามันสิปากมือลูก
มันมูมี่
ตัวเองกลัวตัวเองไม่จับแม่ก็นึกว่าลูกอยากจับนี่ตัวหนึ่งเจอแล้ว
แม่
มุมนี้อ่ะมุมนี้เลย นี่นี่เห็นตาหางนี่ นี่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 หางเขานี่ นี่ปลาใหญ่ไหมลูก เฮ้ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่มันดับหางนี่เนี่ยเนี่ย มันมุดหัวลงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน